ชุดฝ่ายความมั่นคงระยอง รวบตัวซ้อส้ม แปด คดี เจ้าแม่ค้ายาเสพติดชื่อดังเมืองมาบตาพุดจับได้พร้อมพวกยกแก๊ง กลับเข้าสู่คนจันท์ทันข่าวนะคะ ที่จังหวัดระยองค่ะ ชุดฝ่ายความมั่นคงระยอง รวบตัวซ้อส้ม แปด คดีเจ้าแม่ค้ายาเสพติดชื่อดังเมืองมาบตาพุดนะคะ โดยจับได้พร้อมพวกยกแก๊งเลยค่ะ โดยเมื่อคืนที่ผ่านมานายทัศนเดชาบุญโสนป้องกันจังหวัดระยองนำชุดปฏิบัติการฝ่ายความมั่นคงจังหวัดระยอง เจ้าหน้าที่กองร้อยอาสาอำเภอเมืองระยอง จับกุมตัวนางสาวพจนา หรือส้มอายุ สามสิบ ปี เป็นชาวขอนแก่นค่ะ นายสุรศักดิ์หรือตั้มอายุ สามสิบเจ็ด ปี ชาวปทุมธานี นางสาวเกษรหรือนกอายุ สามสิบสาม ปี เป็นชาวระยอง นางสาวอมรรัตน์หรือตาล นายชัยวุฒิ นายกฤษดา นายวันลบ นายธนาวุฒิ และนายพงศักดิ์ โดยจับกุมตัวทั้งหมดนี้นะคะ พร้อมด้วยของกลางยาบ้า สองร้อยสามสิบสาม เม็ด ไอซ์ ศูนย์จุดสี่สาม กรัมค่ะ โดยทางนี้ต้องสืบย้อนกลับไปนะคะ ก่อนการจับกุมแก๊งยาเสพติดรายนี้ ชุดฝ่ายความมั่นคงระยองได้รับการร้องเรียนจากประชาชนในพื้นที่ตำบลมาบตาพุดว่ามีการขายยาเสพติดกันอย่างโจ่งแจ้งโจ๋งครึ่มเลยไม่กลัวกฎหมายค่ะ ทางนี้เจ้าหน้าที่เลยให้สายลับทำการล่อซื้อ แล้วก็นัดส่งยาเสพติดที่ริมถนนซอยข้างอู่ซ่อมรถมอเตอร์ไซค์ที่ถนนกรอกยายชาตำบลมาบตาพุดอำเภอเมืองจังหวัดระยองเมื่อถึงเวลานัดหมายค่ะ นางสาวพจนาหรือว่าส้ม นายสุรศักดิ์หรือตั้ม และนางสาวเกษรหรือว่านก ส้ม ตั้ม แล้วก็นก ขี่รถจักรยานยนต์ซ้อนท้ายกันมา เจ้าหน้าที่ก็แสดงตัวขอตรวจค้นค่ะ เมื่อทั้งสามคนเห็นเจ้าหน้าที่ก็โยนยาเสพติดทิ้งเลย เจ้าหน้าที่เข้าชาร์จทันทีนะคะ เพื่อจับกุมผู้ต้องหาทั้งสามราย ส้ม ตั้ม แล้วก็นก สามคนเนี่ยยอมรับว่ายาเสพติดเป็นของตนเองค่ะ จะนำมาส่งให้กับสายลับที่เจ้าหน้าที่ส่งไปทำการล่อซื้อ โดยจากการตรวจสอบประวัติของนางสาวพจนาหรือว่าเขารู้จักกันในชื่อว่าซ้อส้ม แปด คดี ก็คือเขาเนี่ยเคยถูกจับคดียาเสพติดมาแล้ว แปด ครั้งค่ะ ก็เลยเป็นซ้อส้ม แปด คดี แล้วก็มีชื่อเสียงในวงการค้ายาเสพติดในพื้นที่เมืองมาบตาพุดทีนี้เพิ่งพ้นโทษออกมาก็เลยกลับมาค้ายาเสพติดอีก แล้วก็มาถูกจับกุมได้ในครั้งนี้อีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่ก็ต้องบวกเป็นซ้อส้มเก้าคดีแล้วนะคะเนี่ย ทั้งนี้ค่ะจากการขยายผลนะคะก็ยังสามารถจับกุมนางสาวอมรรัตน์หรือว่าตาลตาลนี่เขาก็เรียกกันว่าซ้อตาลนะคะพบยาบ้าหนึ่งร้อยสิบเม็ดค่ะโดยซ้อตาลรับสารภาพว่ายาเสพติดเนี่ยเป็นของซ้อตาลเองซื้อมาจากบังแบล็กสุเหร่าแขกมาบตาพุธเออซ้อตาลก็ซื้อยามาจากบังแบล็กสุเหร่าแขกมาบตาพุธก็ทางนี้ก็นำตัวทั้งหมดแล้วค่ะมาส่งพนักงานสอบสวนสภ.เมืองมาบตาพุธส่งดำเนินคดีตามกฎหมายพร้อมกับขยายผลการจับกุมต่อไปค่ะ รถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าค่ะที่โชว์รูมรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า ซีทีวี จันทบุรีนะคะโชว์รูมของเราอยู่ติดกับโรงเรียนตังเองฝั่งเดียวกับโรงเรียนเลยค่ะมีรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าจอดให้ได้เลือกได้ชมนะคะหลายรุ่นหลายยี่ห้อเลยยี่ห้อแรกค่ะรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเดโก้รถสัญชาติไต้หวันที่มียอดขายเป็นอันดับหนึ่งในประเทศและพร้อมรับการสนับสนุนค่าออกรถคันละ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทจากรัฐบาลด้วยนะคะและคาวาโลรุ่นเวสปาวค่ะรุ่นนี้ยอดฮิตขายดีมากๆนะคะครองใจคนที่ชอบรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าหลายท่านเลยทีเดียวค่ะตอนนี้ราคาโปรโมชั่นพิเศษด้วยนะคะสำหรับคาวาโลรุ่นเวสปาวค่ะนอกจากนั้นนะคะยังมี เอ เจ อี วี Bike เอ เจ อี วี Bike มีหลายรุ่นให้ได้เลือกเลยนะคะที่จะตอบโจทย์การใช้งานที่แตกต่างกันค่ะตอนนี้ออกรถเงินสดรับส่วนลดเพิ่ม สองพัน บาทฟรีจดทะเบียนพรบแล้วก็ของแถมอีกหลายรายการด้วยนะคะท่านใดสนใจทดลองขับขี่รถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าได้นะคะที่โชว์รูมของทาง ซีทีวี จันทบุรีโชว์รูมอยู่ติดกับโรงเรียนตังเองฝั่งเดียวกับโรงเรียนเลยค่ะเชิญทดลองขับขี่ได้เลยนะคะทางนี้เปิดทุกวันไม่มีวันหยุดด้วยสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง หก สี่ หนึ่ง สาม หนึ่ง หนึ่ง ค่ะ และนี่คือทั้งหมดของคนจันท์ทันข่าวนะคะวันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ